ส้านสวนพอเพียงตั้งอยู่ในตำบลเกาะเพชรอ,อหัวไซจังหวัดนครศรีธรรมราชเป็นบ้านที่ยึดหลักปัญหาจดาริของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเรื่องเศรษฐกิจพอเพียงมาใช้ในการทำสวนเกษตรในพื้นที่บ้านของตนเองและจัดการกับปัญหาดินเค็มที่เมื่อก่อนไม่สามารถปลูกพืชผักได้เลยอีกทั้งการจัดการน้ำเพื่อให้พอใช้ในการทำเกษตรตลอดทั้งปีปัญหาเหมือ่อนนะครับคือที่เป็นื้นที่บกปง จะไม่เด็กประมาณ20ปีที่ผ่านมาพืั่งที่จะรุ่งเรืองมากเรื่องกุ้งกุลาดําแต่ลัางยากแต่ว่าเลื่องกุ้งไปเดียวปน้าคะทุนมีมาคกคกอดกฤตรศกอนก็ทิ้งเป็นบอกกุ้งราง่างก็เลยเรีงเห็นปน้าตรงนี้ว่า,าพาจะนำนัดคนในล่วงไว้อยู่แบบพอเพียงกเกิดกะตทศกอนตรงนี้คือเที่เขาเลียงกุ้งมาเล้วว่าค่าตุนนี้เขาไม่มีแล้วจะก,กินตอนนี้กับเริ่มีเรื่องปักตันว่าเออเราทำแบ,บถือไอก้กฤตรศกอนตรงนี้เขาอยู่กันได้พยายามรุนเดิคุณในพื้นที คนใน,ในลาวเวกข้าต่างๆมามาช่วยกันขอกกุงรางตั้งย่าออกโรคผืดโรกปักววากินเองเทีท่ว่าใครจะใช้รถได้รถลงไปมัง่งต่ละวันเพราะว่าในล้วงทงม,มันมนัดไม่ว่าทีน้อยนะดินเปรี้ยวดินเข็เมปราจันนัดของในล้วงเคยทำได้หมดเร็กับได้จินตีกแกงดินมาต่ำลงไทยชื่อว่าปัตตนกบอเมตรเหมือนกันครับ้ยวยความมุ่งมั่นและตั้งใจอย่างจริงจังของบ้านสวนพอเพียง ทำให้ทุกวันนี้สามารถจัดการกับพื้นที่70กว่าไร่ของตนเองให้เกิดประโยชน์สูงสุดโดยมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็น4โซนด้วยกันได้แก่ 1. โซนพืชพลังงานทดแทน 2. โซนปศุสัตว์ 3. โซนประ,ระมง 4. โซนพืชผักสวนครัวไม้ดอกไม้ประดับพืชผักต่างๆที่เราปลูกไว้นะเราได้มากนะครับเรามีการต่อยอดโดย เมื่อธุรกิจของทุนเด็ดพอในร่วงว่าอยู่ยางฝอ,อเพียงเกิดฝอเพียงไรครับสามารถแบ่งปัน,ปนคนได้เราก็แบ่งปันในวงมาเด็ดปักตอนนี้หมอให้โรงเรียนโรงเรียนต่างๆรับวัวจากบางเห่งมาจากน้อยอันหรือว่าจากในเผื่อในกรุงเพอรไรต่างๆแต่ก็ไปทุกหมอให้โรงเรียนต่อเพื่อโรงเรียนได้ปินน้นกลางวันและโรงเรียนจะเก,ก็บอลายปันเนี้ยตย่อโอตอนั่นเป็นในแนวทางนึ่งที่คิดต่อยอดไปต่อไปการนำนักตีในร่วงตรงนำนักไวทุกอย่างนะครับเป็นแบบอย่างที่ดีมาก ทุกๆเรื่องนะครับให้นำธุรกิจโปรเพียงพวกนี้มาใช้ถือว่าเป็นบุญคุณอันใหญ่หลวงของเกษตรกรคุณไทยกล้ามันเอาไป้ตั้ประยุกต์ด้วยชายได้ทุกพืนที่อันคำว่าโปรเพียงมียามคำว่าโปรเพียงนี่มันมากมายแต่ต้องตีความให้แตกยุวิโปรแกมานยุวิคือกึ่งกางๆหม่ว่าวิกฤตปั่นตือเกิดขึ้นมาคำว่าโปเพียงอยู่ได้ตลอดครับนั่นคือการัมตรงไหนว่ายุ่งแบบผอมีปอกกินยุ่งว่าได้พึ่งพาตัวเองได้กล้ามแบ่งปันและช่วยเหลือผู้ใด เอ,องพอพียและนี่ก็คือความตั้งใจของครอบครัวบ้านสวนพอเพียงที่เดินตามรอยป้อหลวงจนทำให้บ้านสวนพอเพียงอยู่อย่างพอมีพอกินพอใช้และแบ่งปัน